น
เออเจ็บเลยกู
นั่นนั่นสั่นคืออยู่นั่น
อื้อ
แต่จีมันก็เป็นสีเดะล่ะอืม
เข้าหัวเข่าเบิดแล้ว
เข้าตั่วเนาะ
อืมเอาออกเบิดแข็งเบิดล่ะเส้นมันนี่
ทางนี้แฮงเงินเวลาจั่งซี้แล้วบัดนี้ ยืดบ่ได้เดะมันคือจั่งมันขัดอยู่นี่
เพิ่นมีแห้งเพิ่นบ่ฮ้องบ่ฮนเลยคักเนาะ
ดังก๊อก มันเจ็บอยู่กูก็ทนได้อยู่อันนี้มันซ้ำเนาะสู
อันนี้ อันนี้หมอนัดเด้อค่ะ หมอนัด
คักละเนาะ
อืม
เอย่างบ่ได้ดีขึ้นแล้วบอกได้ไหม
หมอหมอนัดเมืองพลเด้อค่ะนี่
เอวจงมาละมึงหรือว่าติ
อืม เออ มีอาการนี่มีอาการแอวจงว่าซั่นว่า
อืม
อาการแอวจง แอวคดแอวอั่นงอ
แอวงูติ
หมอนหมอนหมอนรองกระดูกเสื่อม
อืม
อ่า
บอกว่าเจ็บไอ้นั่น
อ่าหมอนรองกระดูก
เอวลงขา
อื ม
พี่ละก็พี่ละนี่
พู้นแหล้ว
ตัวนี้ลงมานี่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก้อน
ถ้าพู้นแล้วฮะ เข้าสะโพก
มื้อนั้นก้อนจนว่านั่นเลยเนาะมันดีขึ้นแต่ว่ามันก็สิอืม
นวดไปแล้วครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สองเพิ่นว่ามันเจ็บบัดนี้ เจ็บไปเจ็บมาว่าไคแหน่ก็เอิ้นหมอนัดมานวดอีก มานวดยามใดก็ใส่กันจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
ว่าแล้วมันบ่พ้นกูมึงสิไปฮอดสิบหมอเศร้าหมอ
นวดยามใดก็ด่ากันซี้ล่ะบัดได้มื้อสองมื้อเอิ้นเข้ามาอีกบัดนี้ด่าอีกซั้นตั่วบัดเนี่ย
ค่าคู่มึงอย่าลืมค่าคู่กูเด้อมื้อนี้
กูให้อยู่ดอกร้อยหนึ่ง
มื้อนี้วันโกนเด้อมึงสิไปขึ้นไอ้นี่ค่าคู่กูมึงอย่าลืมเด้อ
กูกินเขาวเนาะกับน้ำพริกมือว่าแซ่บแซ่บ
หือ
วันนี้กูตำน้ำพริกกัน
พุ่นน่ะ
ปลาทูโอ้ย
เพีย
อืออือหั้นล่ะมันติดอยู่หั้น
มันมาพันอยู่นำจังซี้
มันติดหั้น
เออ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยเบาๆเนี่ยกูเนี่ยเถินสู
อันอันนี้ อันนี้หมอนัดนี่เป็นหมอแจ๊ะเด้อค่ะ หมอแจ๊ะหมอแคะ
หมอจับเส้น
หมอเส้น
ก็นั่นล่ะหมอจับเส้นกับเพิ่นก็แจ๊ะเพิ่นก็แจ๊ะนะคันคันมันติดกระดูกแหน่เพิ่นก็แจ๊ะออก
เออบ่เหลือว่าติ
ดึงออก เออ
บ่มีเหลือ
บ่เหลือ
อืมจะมาพอมือกูวะเอาออกให้เบิดเลย
ผู้ใดล่ะมาเบิ่งมึงล่ะมา
มาพอพี่
มึงได้นั่นไป
บ่ นี่นี่นี่เอา
เอาอั่น เอาหญ้าเอ็นยืดมันนวดดีกว่ามัน
เฮ็ดยาหม่องเด้อเอานี่ไปเป็นหัวเชื้อของยาเอ็นยืดเด้อ
ยืด อืม
เก็บอันแล้วก็ใส่ยา
แต่ว่ามันมันมันอยากไอ้นั่นแล้วเนาะน้ำมันแหม
เอ็นยืด มีมีกินเหินๆละเตะ
อืม
แล้วมึงเอาวานไปสิกูมา
โอ้กูบ่ทันได้หว่านอยู่
วานเลย
ก็ว่านอยู่นี่หน้าบ้านมึง
บ่บ่ไว้ดอกอยู่นี่แต่หว่านพู้นอยู่นี่มันนั่นหญ้าเอ็นยืด
เที่ยขี้ยืดนั่นบ่
อุ้ยเหี้ยขี้ยืดแต่เนาะหญ้าเอ็นยืดก็หญ้าเอ็นยืดนั่นตั่ว
อืมโอ้ย
คันเรานวดจั่งซี้มันเป็นยิบยับยิบยับยิบยับมึนมึนซาซามันก็มันก็เซาเดะล่ะยาหญ้าก็ยืดออก
เออ
บางนี้มันบ่
เออ
นั่นละนั่นละเอาหั้นละเส้นนั่นละ
เนี่ย
เออ แล้วก็ขึ้นมาเพี้ย
โอ้ย
ดากหย่อนเพี้ยขึ้นมาดากหย่อน
แล้วเนาะไอติมเนื้อแล้วเนาะ
อืม
เนื้อแล้วแล้ว
ว่าสิสั่งอั่นไอ้พวกคอลลาเจน
คอลลาเจนมันสิได้นั่นอีหยังจะบอกสั่งแต่คอลลาเจนแต่เจน
เออ
อืม
อ๊ะเสีย
อะไรวะ
เอออีกแล้วบ่บ่มีกูอยากหายใจบ่ได้อยู่
เอามือออก
เออกูหายใจยังหายใจบ่ได้อยู่ กูนอนก็บ่ได้กูใจสิขาดกู
มันสิลง มึงอย่ามานั่นใจขาดแม่เลยมันลง
ผู้ใดเส้นขางนี่กูได้หายคือว่าเก่งคักล่ะ
กูหัวจนว่าขี้มูกขี้เอ้ยกูว่าสั่นหามัน
มึงเห็นมึงมึงจับแล้วมึงเห็นบ่น่ะ
เห็น
นี่ละกูสินั่นให้มึง
โอ้ยเฮ็ดให้ยายติ๋มมาดีแล้ว
อีหมุนอีหมุนกะย่านเพราะอีหมุน
อันรัดแต่กูเหรออีหา
ยายติ๋มเราเป็นหนัก
กูเห็นมึงย่างไปจุกกับกูเด้
อันหมอนัดมันเป็นหมอแจ๊หมอแจ๊เสียนด้วย
เริ่มตะพีมาเขานี่เนี่ย
ปวด เออ นั่นล่ะเนี่ยมาดากย้อน
อืม
มาใส่ดากย้อนบัด
แค่เส้นนี้ก็พอแห้งแล้วนี่มัน
นั่นละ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 มองหันละเส้นนั่นละมันนั่นอยู่นั่น
มันน่ะแล้วขึ้น เส้นเดียวนี่ล่ะที่มันสิเป็นสิตายอยู่นี่เจ้า
เออ โอ้ยเนาะโอ้ยพี่ถีบหมอพันนี้แล้วโอ้โอ้ย
ลูกยางเบิ่งดู
อ้าว
ลูกยางเบิ่ง
ก็ลุกยางมึงก็ดูล่ะ
นี่มันคือเป็นเช้าๆอ่ะ
เอาก็ชา
ลูกยาง
สั่น
ตัว
เบิ่ง
ก่อนเด้อ
มึงจงบ่
มันชามันดีเลยแต่มันชา มันมึนตาซา
มันแกะเส้นออก ก็แกะออกนั่นแกะเส้นนอกก่อน
ก็บอกว่าหมอนัดเป็นหมอแจสิน
อีหวาลูกยางมึงจะยางเป๋เด้อสันยางเป๋
โอ้ ย
อืม
ก็สิว่ากูแกะบ่ดี
เอาอันอันนี้ อันนี้หลังตอนนวดเด้อค่ะ เด้อ อันนี้หลังตอนนวดเสร็จแล้ว
เออ เอามึงมึงยางตรงเหรอเด้นั่นน่ะมึงเห็นไหนมึงตอนมึงมา
นี่ หลัง ตอนนวดนั่น
เออ
เออพวกน่ะ เอ
อันที่แรกมึงยางแบบใดเอา
ตะกี้มันยางตรง
อย่างจงเด้อ
มึงยางแบบใดเอาที่แรก
เอ้ากูก็ย่างธรรมดาของกูแล้ว
ธรรมดาของมึงแบบใดหมุนมึงไปสอนเด้อมึง
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยคันเวลามันเจ็บอยู่คักๆกูสิลางเที่ยกูสิเฮ็ด
ไปสอนมันเด้อ เออ
เออเออจังซั่นละซานั่นละ
จังซี่ ย่างแข็งๆจังซี่
นั่นละ ค่ะนั่นละมันเจ็บ
มันว่าจั่งซี้
แข็งขาขา
คักๆอะ
มันจงเบิด
สิแข็งจังซี่แล้วกูก็ย่าง
อ่า อันละ
ลางเที่ย
ผู้อื่นเขาบ่ได้เบิ่งมึงเป็นจั่งซั้นเด้หมุนมันว่าเอวจง
บัดนี้กูก็
มันเอวงอมลงแล้วก็ขากับป้ายไปข้างหนึง
ลางเที่ยกูก็สิเฮ็ดจังซี่แต่เวลาขึ้นเนินกู
บัดนี้มึงเป็นไดมึงเบาบ่เนี่ย
โอ้ ย
มึงเบาบ่เนี่ย
เอาเหยียบขาให้มันอันนี้นะ
นั่นมันสั่นตัวเรียกร้องเอาอีกแล้วค่ะ เจ็บปันใดก็เรียกร้องเอาบัดนั้นก็จม
ว่าเหยียบขาให้มันลงโอ้
แกะเส้นบ่ทันได้ไปฮอดไสก็สิให้แต่เหยียบขาเหยียบขา
โอ้ย ขานี่แม่มึงเอาอีหยังเหยียบกู
เอา
ตีน
เดี๋ยวยังเหยียบนะอิหยังล่ะไฟแม่หยังอิง ผู้ใดเป็นหยัง
มันไปหาของใส่ล่ะเอากินน้ำ
มึงเฮ็ดหยัง <coughs> มึงกินอิหยังคาคออีก
มึงกินหลายๆเขา
มึงบ่อยู่ซื่อๆเสียเนาะโอ้ย
ไอ้เฮ็ด มึงเอาหยังล่ะ
โอ้คือยิงจื้อซื่อๆอยู่สู
ฮะ
ขนมมึงจะไปนอนกินมันคักพ่อ
เพิ่นไม่แห้ง
อืม
บ่แม่นกูเจ็บอยู่กูกัด.